ตอนนี้คุณครูเดินไปที่ด้านหลังวิหารของสถาบันทรินิตี้ตามที่มาลีบอก ทางนี้ค่ะคุณครู หืม ใครเรียกนะ มาลีนชมรมซิสเตอร์ ฉันกำลังรออยู่เลยค่ะคุณครู มันเป็นคำขอร้องอย่างกะทันหันแท้ๆ แต่ขอบคุณที่มานะคะ คะ ทำไมถึงเลือกเวลานี้หรอคะ ขอโทษค่ะ แต่ไม่มีเหตุผลพิเศษหรอกนะคะ พอดีว่าวันนี้มีเวลาว่างแค่ช่วงเย็นแบบนี้นะคะ ถ้างั้นไว้มานัดกันวันที่เวลาว่างดีไหม ขอโทษนะ เธอคงยุ่งน่าดูเลย ถ้าไปต่อนะคือต้องให้เวลาว่างใช่ไหม คนแบบว่าพวกเราต้องให้เวลาว่างซึ่งกันและกันนะ งั้นตอบอันที่สองแล้วกัน ถ้างั้นไว้นัดกันวันที่เวลาว่างไหม เอ๊ะ ถ้าตอบอันที่หนึ่งก็น่าจะเพิ่มเวลาได้อยู่บ้าง แต่อันที่หนึ่งขอเสียมารยาทหน่อยนะ ขอตอบอันที่หนึ่งแล้วกัน ขอโทษนะ มาแล้วมาแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ฉันดีใจที่ครูมานะคะ ฉันก็แค่ทำงานต่างๆ ตามที่ปกติ แล้ววิหารนะคะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกนะคะ งานเหรอคะ นั่นสินะคะ งานที่ซิสเตอร์ต้องทำก็มีหลายอย่างแท้จริงเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่งานฉันก็คือ การฟังคำสารภาพบาปและคอยรับฟังความเจ็บปวดในจิตใจของผู้ที่มาที่นี่นะคะ ถึงจะไม่ใช่งานที่ยิ่งใหญ่ แต่บางครั้งที่การทำแบบนี้ช่วยเยียวยาผู้อื่น ก็ทำให้พวกเขากลับมายืนหยัดได้อีกครั้งนะคะ นี่ขอถามหน่อยนะ งานแบบนั้นเป็นยังไงเหรอ อ๋อ งานคล้ายๆกับผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาหรอนะคะ ก็คล้ายๆกันก็ได้นะคะ แต่อาจแตกต่างจากผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษา แทนที่จะให้คำตอบนะคะ ฉันจะรับฟังผู้คนที่มาก็เท่านั้นนะคะ ถ้าทำอย่างนี้เป็นประโยชน์กับผู้อื่น ฉันก็ยินดีที่จะสละเวลาของตัวเองตลอดเลยค่ะ เหมือนกับตอนนี้ที่ฉันออกมาพบกับคุณครูค่ะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ทำไมใกล้จังอะคุณครูไม่ว่าอะไร ฉันขอถามเรื่องที่ครูกังวลได้ไหมคะ เออ จริงเหรอ ค่ะ คุณครูไม่ได้มาพบฉันเพราะมีเรื่องกังวลหรอคะ หรือแค่ว่ามาทักทายนะคะ เอ้ยภัยสังคมอย่างเราก็ต้องรู้กันแล้วนะว่าเราอะเป็นภัยสังคมใช่ไหนวะ <laughs> อะอย่างนั้นเหรอคะ ขอโทษด้วยค่ะ ฉันเข้าใจผิดไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ ไม่เป็นไร งั้นเหรอคะ ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรน้องหนู นี่ตัวอวยตัวพี่เลยนะจ๊ะ <laughs> ขณะที่ฉันพยายามอย่างนี้ คุณครูรู้สึกสบายใจมากขึ้นไหมคะ ให้ตอบตามตรงความเป็นครูใช่ไหม ก็สบายขึ้นนะ สบายสบายดี <laughs> ขอบคุณนะคะคุณครู ได้ยินคุณครูพูดแบบนี้ ความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งวันก็หายไปเลยค่ะ แม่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 หนูนี่ตาถึงดีนะเนี่ย <laughs> หักโหมไปหรือเปล่านะ พักสักหน่อยแล้วค่อยทำต่อดีกว่า อ่ะ ตอบข้อนี้ ขอบคุณนะคะ แต่คงทำอ้าว เฮ้ย แต่คงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะคะ ตัวฉันในตอนนี้ยังต้องพยายามอีกมากนะคะ จนถึงตอนนี้สิ่งเดียวที่ฉันทำได้คือ รับความรักจากผู้ศรัทธาเท่านั้นนะคะ ที่มาวิหารแห่งนี้ แต่สักวันหนึ่งฉันจะก้าวไป เป็นหนึ่งในซิสเตอร์ที่น่านับถือให้ได้เลยค่ะ อยากเป็นซิสเตอร์งั้นเหรอ ตอนนี้เธอก็เป็นซิสเตอร์แล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้อยู่ชมรมซิสเตอร์เนี่ย เออ ใช่ ตอบข้อสองดิ เออ มันต่างกันอยู่นิดหน่อยนะคะ มันอาจไม่เหมาะสมสักหน่อย แต่ทุกคนเรียกว่าซิสเตอร์ เพียงแค่เพราะว่าใส่ชุดเท่านั้นเองนะคะ เพราะยังมีหลายๆอย่างที่ต้องเรียนรู้ มีหลายๆอย่างที่ต้องทำ เพราะตอนนี้ฉันไม่สามารถเรียกตัวเองได้ว่าซิสเตอร์เต็มปากหรอกค่ะ ความฝันของฉันคือ การที่ผู้อื่นเรียกซิสเตอร์มารีได้อย่างไม่ละอายใจค่ะ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่ทำฉันตอนนี้ก็คือ ฉันก็อยากทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ คะ ฉันดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหรอคะ ก็ใช่ดิตอบมีเหตุผลมาก เหตุผลกว่าภัยสังคมอยากตัวอยู่ที่หน้าตัวเองเนี่ย <laughs> เสียใจจังนะ มาลินคนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วสินะ เฮ้ย จิตใจของฉันตอนนี้เป็นซิสเตอร์ได้หรอคะ อย่าล้อเล่นสิคะ ฉันรู้ดีว่าฉันยังต้องเรียนรู้อีกมากค่ะ คำพูดเมื่อครู่เมื่อกี้ ถือว่าไม่ได้ยินแล้วกันนะคะ คุณครูก็ ซิสเตอร์มารี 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 สะใจปะหยุดนะคะ ช่วยหยุดเรียกด้วยค่ะ ซิสเตอร์มารี หยุดนะคะ ตาย โอ้ย คุณครู สลบไปแล้ว เป็นไงบ้างครับคุณครู สลบเหมือกไปเรียบร้อยแล้วแม่หนูเอ้ย <laughs> โชคดีที่คุณครูไม่ได้บาดเจ็บสาหัสอะไร หลังจากนั้นแม่ครูก็ฟื้นมาและกลับไปที่ซาเลต แม่แม่แม่ เป็นเนื้อเรื่องที่อ่านสบายจัง โอเค น้องก็บอกว่าพอดีต่อของตกมาใช่ไหม ตกมาใส่หัวเรา ถ้าร่างกายมีปกติแล้วก็บอกทันทีเลย จะได้แบบโรงงานกู ว่าจะตอบอย่างดีอะ เอาจริงนะมัน คนจะสวยก็สวยได้ทุกเวลานะเอาตรงๆนะ งั้นขอตอบเป็น ข้อสองอย่าเพิ่งยอมแพ้ก่อน ให้เป็นได้เต็มตัวนะมารี ค่ะ กูชอบตอบแบบนี้แหละประเด็นกูอะ อืม ยูกะจังนะ ห้ามสแปม จะทำยังไงวะ ฮินะฮินะจังเออฮินะจัง เอาเฉียกกูผิดเปล่าวะ
あれ、こんな空間あったっけ？ご主人様は私に興味津々なんだね。
โอเคผู้อ่านสายสอง อืม โอเค โมโมทอก เอาละใครต่อไปจะคุยต่อคือ นายท่านพอมีเวลาบ้างไหมคะ เราไปที่คาเฟ่ไหม เออบอกว่าให้เรียกคุณครูแทนนายท่านได้ไหมอะ เออนี่ไงสงสัยคือทำไมจู่ๆมันถึงชวนไปได้อะ อืมคาเฟ่ ฉันมีคาเฟ่ที่เล็งไว้อยู่นะคะ ฉันจะไปรอนะนายท่านอ่าอ่ะโอเคโอเคไปไปก็ไปอ่ะจัดไปที่หนึ่งไปพวกเรา go go เด็กสาวสายติด กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เชิญค่ะฉันจะพาไปที่โต๊ะนะคะ อ้าว นายท่านนี่นา นายท่านมาจริงด้วยกำลังรออยู่เลยค่ะโอ้ถือปืนด้วยน่ากลัวว่ะ แม่งเอ้ยถ้ากูเป็นพ่อบ้านนี่กูโดนยิงใช่ไหมเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย จริงสิฉันควรพานายท่านไปที่โต๊ะก่อนนะคะนายท่าน นายท่านมีอะไรเหรอ ปกติลูกค้าที่นี่จะถูกเรียกว่านายท่าน แต่นายท่านก็เป็นนายท่านอยู่แล้วนี่นะคะ งั้นฉันเรียกว่าอะไรดีคะ หรือจะเป็นโอ้โหยาวจังโอ้โอ้โอ้ไม่ต้องพอแล้วละอาซึนะอาซึนะพอก่อนพอก่อน ตกลง ครูคือใครอะ <laughs> ดูทำหน้าสิทำหน้าแบบอึนแบบมึนๆอย่างนี้น่ารักนะคะ ใช้ชื่อแบบนั้นมันน่าสงสัยใช่ไหมคะ ต่อชื่อยาวแค่ไหนก็เป็นนายท่านอยู่ดีค่ะ เหมือนฉันมาทำที่นี่ทำงานที่นี่มากกว่าเที่ยวหรอคะ ฉันมาเที่ยวนะถูกแล้วค่ะ แต่พอใช้ชุดเมดคนอื่นก็คิดว่าเป็นพนักงานของที่นี่นะคะ อ้าวแม่หนูเอ้ยอาซึนะทำอะไรเนี่ย ค่าแรงเหรอคะ ไม่ได้หรอก ฉันแค่ทำเอาแค่สนุกเท่านั้นแหละค่ะ ทำหน้ามึนอีกแล้ว <laughs> เอออาซึนะ ห้ามไม่เกิดโดนจับได้เนี่ยก็ถือว่าดีขนาดไหนแล้วอาซึนะ แต่อย่าหาทำดีกว่านะครูบอกอย่าหาทำอย่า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  นายท่านเนี่ยดูอยู่ด้วยแล้วสนุกจังเลย หืม สงสัยว่าทำไมถึงชวนมาที่คาเฟ่เหรอคะ จริงสิ ฉันเป็นคนชวนนายท่านมานี่นา ฉันลืมไปเหรอว่า ไม่น่าลืมนะ แค่ค่อยๆ ไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นแหละค่ะ ช่างเถอะค่ะ ฉันชวนมาทำไมนะเหรอ อ๋อใช่แล้ว วันนี้เป็นวันแห่งการทำภารกิจลับนะคะ ต้องติดตามและจับตัวบางคนให้ได้นะคะ ก็เลยชวนนายท่านมานั่งเล่นคาเฟ่นะคะ ฮะ ถือว่าเป็นคำไม่เป็นคำตอบแล้วก่อนนะ ไม่เป็นคำตอบเหรอคะ พูดอะไรไม่เห็นจะเข้าใจเลย อยากรู้ว่าทำภารกิจลับอะไรที่คาเฟ่อย่างนั้นเหรอคะ ใช่ใช่ใช่คือ เธออะปลอมตัวเป็นเมดคาเฟ่ใช่ไหมใส่ชุดคนอื่นก็คิดว่าเป็นเมดคาเฟ่ถูกละ แต่มาทำอะไรที่คาเฟ่อันนี้บอกหน่อย นั่นสินะคะคำถามที่ดีจะตอบยังไงดี ไม่รู้สิค่ะ อ้าว ฉันคิดว่าถ้าได้นั่งเล่นที่นี่กับนายท่านภารกิจลับก็สำเร็จ มันเป็นความรู้สึกของฉันนะคะ ควรออกไปทำงานมากกว่าเหรอคะ ไม่เอาหรอก ฉันอยู่ที่นี่กับนายอ่ะ นายท่านมากเลยค่ะ คือว่าวันนี้นายท่านยุ่งเหรอคะ ท่านชวนโดยไม่ถามมาก่อน ถูกถูกถูกเออ เอาจริงนะตอนแรกก็ชวนก่อนใช่ไหม แล้วมาทำได้กับเมดซีซี่ไหม ถ้าเกิดโดนจับได้นี่ กูจะไม่รู้เรื่องอะไรนะ กูจะปล่อยดีกว่าไหมเนี่ย เอาก็จริงๆแล้วก็อยากช่วยหรอกนะ แต่มาปลอมขนาดนี้ไม่โดนจับก็ดีขนาดแล้ว โอเคต่อต่อต่อ ไม่ได้ยุ่งหรอคะ งั้นเราก็โล่งอกไปทีค่ะ โชคดีจัง ไหนๆก็เหมือนนั่งเดทกันแล้ว งั้นฉันควรเลิกทำเป็นทำงานพาร์ทไทม์ดีไหมคะ โอ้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 ใจเย็นแม่หนูแม่หนูไม่อยากเสี่ยงคุกขอ นั่งตรงข้ามแบบนี้ใช่ไหมคะ เออใจเย็นใจเย็นแม่หนู คุณเมธคะ ขอสั่งอาหารด้วยค่ะ ตอบอันที่สองก่อนนะ บอกไปเลยว่าอย่าสนใจเรื่องเล็กน้อยน่ะสิเซตของหวานดิจิทัลของที่อร่อยมากนะคะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอุ้ยอุ้ย ค่ะเชิญค่ะนายท่าน โล่งอกไปทีระยะห่างเท่านี้ก็จะพอแล้วนะ ถ้ามาอยู่ที่นี่ก็ตามตัวไม่เจอหรอก เล่นตามตัวสถานนี้ไม่เหนื่อยบ้างไงเจ้าพวกนั้น ไหนดูซิที่นี่มีว่างไหมมาอ๋อตรงนั้นเอ๊ะนั่นเมดนี่นะ นี่มัวแต่นั่งทำอะไรอยู่อะ ไม่รับออเดอร์หรือไง พูดกับฉันเหรอคะ ก็ใช่นะสิ เป็นเมดทำไมไม่นั่งเลือกขนมอยู่ตรงนั้นล่ะ มิสตีหรือเปล่าอ้าวไอเชียนี่มันด่าน้องกูว่ะ โอ้โห อาซึนะเป็นไรไหม เจอเป้าหมายแล้วค่ะ เยซูฉันก็เจอที่นี่ไม่ได้เลยทำไมทำไมกันทำไมหลบซ่อนอยู่ที่นี่แล้วเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ตึง สุดท้ายไซน่าสงสัยก็ถูกอาซึนะจับตัว และแผนการลับของอาซึนะก็สำเร็จอย่างสวยงาม แต่เมื่อถามว่าอาซึนะว่าเดาเส้นทางของชายสงสัย ที่น่าสงสัยไว้หรือเปล่า ก็ไม่นะคะ แหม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  จากนั้นก็ใช้เวลาที่นั่งเหลือกินของหวานกับอาซึนะ หืม ตูด อาซึนะเธอชวนครูมาใช่ไหมถูก ชวนครูมาปุ๊บ ก็ถูกแล้วใช่ไหมชวนมาปุ๊บอ่ะแล้วก็มาร่อนจับใช่ไหมคือวางแผนจะจับโจรใช่ไหมก็ถูกและกู โดดได้ไงอ่ะ เอออันนี้ก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าจะเป็นไงอ่ะสไตรเกอร์อาซึนะยูกะ ข้อมูลพื้นฐาน โอเคเพิ่มพลังใช่ไหม ไอตัวอวยข้างบนข้างบนข้างบนมีตัวอวยทั้งนั้นเลยดู ตัวอวยทั้งนั้นเลย
こんなに食べられません。
เลเวล19อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกูยังไม่เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยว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 ก่อนไม่เดี๋ยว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 โอ้ย อ้าวเฮ้ย ตูกดผิดใช่ไหมเนี่ยเอามาเอามา เอาใหม่เอาใหม่โอ้ย ให้มันได้อย่างเงี้ยดิ
自信を持っていこう。
เออเล่นไปก่อนแล้วกัน ให้ตายเถอะนะ ตั้งค่าไปหนึ่ง โอ้ดังดังดัง พูดต่อ ดังเกินเสียงอะ ไม่ได้เหรอ โอ้ แพ้วะ9 บาทคืนมา9เลยนะมึงล้อกูเล่นไหมเนี่ย9พลังงาน ควรกันใช่ไหมเนี่ยแม่หนู อ๋อกราฟิกเสียง อ๋อไอตรงนี้ใช่ไหม เมือง อันนี้ไงใช่แล้ว จัดดีใหม่ไปหนึ่ง โอเคเพิ่มจัดเต็มหน่อย
先生の気遣い、温かいね。
โอเคตกลง โอเคเริ่มได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เหมือนจะคาดการผิด เออในกระเป๋ามันมีอะไรสงสัยจริงแต่ความเป็นจริง นั้นมีแต่ระเบิดเพียบเลยนะ คือในนั้นมีระเบิดใช่ไหมใช่ใช่ระเบิดเพียบอย่างเพียบเลยระเบิด มาตอนนี้7เลยเหรอ
この辺見つけました。ありがとう。
โหไวดีไวดีไวดีไวไว
まだ終わらないわよ。支援攻撃。覚悟して。整備完了。作動開始。まだ終わらないわよ。戦闘モード。
หก
実力行使で
โอ้โหวันตีมันเนี่ยโอ้โห แรงแรงอยู่นะ
まだ終わら勝利を証明するわ。
อาจารย์ เออ ไม่อาจารย์ มากินระเบิดซะ ไม่ได้ทำจาน อะไรครับจาน ไม่ได้เป็นจานแต่เล่นวอลเลย์บอลกับแบดเป็นจาน ครับ ไม่ครับจาน ครับ โทษทีนะท่านผู้ชม พอดีว่าผมคุยกับอาจารย์อยู่นะครับ พอดีอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับ เฉยๆครับจานกลางๆจาน กลางๆจาน อะไรครับจาน โอ้จานใจะเย็นดิจาน ไม่ครับจาน โอ้จานไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
恩返ししなきゃ。必ず、絶対に、誠心誠意、お伝えします。先生のために努力したわけじゃないから。次の任務は黒字を期待してくださいね。
本当に私なんですか？
ถึงไหนละโอ้นี่ผ่านมาตั้ง24นาทีแล้วเหรอ ยาวดีนี่
私たちの勝率はかなり。
เอาเริ่มเลยดีกว่า เริ่มแบบออโต้เลยดีกว่าฟุบ
勝利証明するわ。まだ終わらないわよ。
มาเร็วมาเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า
逃しません。
อือหือ
参ります。
ไปแล้วทิ้งไว้แล้ว อ๋อ เพิ่มพลังโจมตีละ เอาเพิ่ม ต่อไปอันที่สี่ โอ้โหกินห้อยยิงไวจัง
具合の悪い子だから
โอเค
順番に。
มาละเร็วเข้าเลยเข้า
このが君たちを
โอเค
補給品を受け取ってください。
เหมือนกันเลยโอเคเรียบร้อยโอเค พิษณะโอเค
お疲れ様でした。
มาแล้วมาแล้ว โอเคผ่านแล้ว นี่ดีกว่าจัดไป กี่ครั้งนะ โอเคเรียบร้อย น่ามารับของดีกว่า กี่นาทีละโอ้26นาทีละ อัพขายดีนะอัพยูกะดีกว่า ตัวอวยตัวตูเลยแหละ
こんな表現はあまり好きじゃないけど、前よりもっと強くなれた気がする。
โอเค เมืองไม่ค่อยดีแค่ damage มันลดลง
許してくれて
อัพให้น้องเขาดีกว่า
ありがとう、先生。
ตัวอวยกู
よく寝それたからか。お気遣いありがとうございます。
です。私のことをここまで大切にしてくれるってことは、私に
ต่อไป Space
愛情があるからだよね。
อะไรด้วย
そうでしょ？誰かのために何かをして。もっと健康になった感じです。
นี่อะไรต่อ
された力を、まるで洗練されたオーケストラのようですね。
เน้นเฉพาะตัวอวยดีกว่าวะ ย้ำเอาตัวที่เราอวยจริงๆนะ ถึงมันจะสนุกอะ ตัวอวยของเราเนี่ยเดี๋ยวคำขอพิเศษเอาหน่อยเดียว ไปจัด ให้เราโอ้200,000 เดี๋ยวอัพแล้ว ไปดูดิ แหมงานไวดีๆหน่อย
今度はどの
โอเค ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ
まったく。
นี่ต้องดูเถอะวะ
大人なんですから、しっかりと大人らしく計画的な消費をしてく。
เออ น้องท่าทางน้องน่ารักดีนะ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
大人なんだ。